Great Wall Motor เตรียมผุด SUV รุ่นใหม่ภายใต้แบรนด์ ora ที่ยกดีไซน์มาจาก Ora Good Cat นับเป็นการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ในรอบ 3 ปี สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ ora นะครับก็ไม่ได้มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่มาระยะหนึ่งแล้ว โดยรุ่นที่เด่นดังนะครับก็นำมาจำหน่ายในบ้านเราด้วยไม่ว่าจะเป็น Ora Good Cat หรือแม้กระทั่ง ora 07 หรือ Ora Lightning Cat แต่ล่าสุดนะครับก็มีภาพพร้อมคลิปหลุดจาก MIIT และทาง ora เอง โดยใช้ชื่อว่า ora 05 สำหรับตัวงานออกแบบนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยว่าแทบจะนำดีไซน์จากรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กอย่าง Ora Good Cat มาปรับใช้กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้แทบทั้งหมด แล้วทำการปรับมิติของดีไซน์ให้ใหญ่ขึ้น พร้อมติดตั้งราวหลังคา โดยมิติตัวถังของ ora 05 นะครับ จะมีขนาดความยาว 4,471 มิลลิเมตร กว้าง 1,883 มิลลิเมตร สูง 1,641 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,720 มิลลิเมตร ซึ่งขนาดนะครับก็จะเทียบเท่ากับ MG S5 EV หรือแม้กระทั่ง byd Atto 3 ส่วนดีไซน์ภายในของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ และขุมพลังนะครับคาดว่าจะมีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวพละกำลัง 201 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือว่า LFP จากทาง S-Volt และถ้าหากมีการเปิดตัวในประเทศไทยนะครับก็คาดว่าน่าจะความจุแบตเตอรี่ที่ทำระยะทางได้ใกล้เคียงกับ byd Atto 3 หรือแม้กระทั่ง MG S5 เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะครับทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน ส่วนในประเทศไทยตอนนี้นะครับยังมีสิทธิพิเศษ ฉลองครบรอบ 4 ปี มอบส่วนลดสำหรับนิสิตนักศึกษาถึง 10%กับรถยนต์ไฟฟ้า Ora Good Cat ทุกรุ่น ซึ่งยังคงมาพร้อมประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี ประกันคุณภาพ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ฟิล์มกรองแสงลามิน่า และค่าจดทะเบียน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.